สายฟ้าพายุเป่าเค้กวันเกิดสี่ขวบ ถือพวงมาลัยกราบแม่ชม ขอบคุณที่อุ้มท้องมา ฉลองวันเกิดสุดอบอุ่นที่มีเพียงแต่คนในครอบครัวเท่านั้นสำหรับสายฟ้าพายุ ซุปตาฟันน้ำนมลูกฝาแฝดของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตที่มีอายุครบสี่ขวบไปวันที่ หก กันยายน ล่าสุดชมพู่อารยาได้เผยคลิปผ่านทางอินสตาแกรม แอทชม is material girl ในขณะที่สายฟ้าพายุอยู่รายล้อมไปด้วยเค้กหลากหลายรูปแบบที่ถูกส่งมาให้อย่างล้นหลาม ซึ่งสองหนุ่มก็ยิ้มเริงร่ากับการเป่าเทียน และรอกินเค้กแต่ละก้อนอย่างใจจดใจจ่อ และในช่วงท้ายคลิปนั้นสายฟ้าพายุก็ได้นำพวงมาลัยเดินตรงไปกราบไหว้ทั้งพ่อน็อตและแม่ชม อีกครั้งยังกล่าวขอบคุณคุณแม่ที่ให้กำเนิดมาเมื่อสี่ปีที่แล้ว ด้วยถ้อยคำสั้นๆที่ไร้เดียงสา แต่ออกมาจากใจว่าขอบคุณมากครับงานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้ชมต่างก็พากันอมยิ้มไปตามๆกัน พร้อมทั้งยังชื่นชมในการเลี้ยงดูที่แฝงคำสอนให้ลูกๆได้ซึมซับอยู่ตลอดเวลา โดยคนรับฟังไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลย ขอขอบคุณภาพชม is Material Girl ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ